สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้ เฮงเฮงรวยรวยครับ โอ้โห วันนี้พบกับล็อกเก็ตเซียนแปะโรงสีครับ กับรุ่นร่ำรวยนะครับ โอ้โห รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามในปี 2566 นะครับ ล็อกเก็ตเนี่ยฉากนี่มีมากมายหลากหลายสีเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นยัน โอ้โห ฟ้าประทานพรครับ รุ่นโอ้โหชื่อรุ่นร่ำรวยด้วยนะเนี่ยที่องค์ตัวอย่างวันนี้ก็มีทั้งเนื้อนวะและเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยกล่องรายการรุ่นเนื้อจะเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะครับ เขียนว่าร่ำรวยอ่ะมาดูกันโอ้โหสวยขนาดไหนเนี่ย โอ้โห ด้านหน้าอันนี้เป็นหนึ่งลังมีเหรียญเดียวนะครับ เดี๋ยวจะดูใบรายการก่อน เดี๋ยวดูให้ดูเหรียญแล้วไปดูใบรายการครับ นี่คือ เนื้อเงินนะครับ ฉากทองนะครับ ห่วงทองคำนะครับ ด้านหลังนี่เนื้อเงินก็ตอกงองูชัดเจนนะครับ แล้วก็มีกลับว่านำฤกษ์ด้วย ขอให้ร่ำรวยเฮงๆแล้วกัน และอีกองค์หนึ่งตัวอย่างผม โอ้โหตัวอย่างผมต้องเป็นเนื้อนวะครับนี่ครับ นี่ครับนวะห่วงเงินครับ เป็นนวะห่วงเงินนวะก็ นวะจะเขียนว่านอนหนูชัดเจนนี่นวะจะตอกนอนหนูชัดเจนนะครับนวะตอกนอนหนูหมายเลข66เดี๋ยวไปดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนเลยแล้วกันจำนวนการจัดสร้างสำหรับรุ่นนี้นะครับจำนวนการจัดสร้างรายละเอียดต่างๆนะรุ่นนี้ทีมงานจัดสร้างก็คือทีมงาน พี่หนุ่มบางปะอินครับพี่หนุ่มบางปะอินนะครับนี่ครับ ราคาจองเนี่ยโอ้โห ลังละ 21,900 บาทนะรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ดูครับมีหลากหลายฉากเลยครับรุ่นนี้เห็นไหมครับ โอ้โหสวยอีกแบบเลยนะครับเนี่ยโอ้โหมีฉากหลายแบบนะทั้งฉากสีฉากขาวดำเลยนะครับแล้วก็หนึ่งลังนะครับ หนึ่งลังการันตีเนื้อเงิน3องค์เป็นเงินห่วงทองคำ1ที่โชว์ไปเมื่อกี้แล้วเงิน เนื้อเงินล็อกเก็ตเนื้อเงินทั่วไปอีก2แล้วก็นวะ3เหรียญมีนวะห่วงทองคำกับนวะห่วงเงินนะครับแล้วก็เนื้อล่างๆเนี่ยก็จะเป็นห่วงเงินอีก12องค์นะครับแล้วก็มีลงยาเรืองแสงด้านในยันอีกโอ้โห โอ้โหแถมยกลังจะเป็น2เหรียญห่วงเงินนะครับสำหรับรุ่นนี้นี่ใบรายการครับ ใบรายการรุ่นนี้ออกที่วัดมะขามนะครับนี่รุ่นนี้นะดูครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินจะต่อโค้ดนำฤกษ์เห็นไหมครับต่อโค้ดนำฤกษ์เนื้อเงินนะจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่80ลังนะครับ จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่80ลังนะรายการรุ่นมีโอ้โหมี100รายการครับแต่ว่าหายากทุกรายการเลยนะเนี่ยโอ้โห มีเนื้อเงินเนื้อนวะแก่เงินเนื้อปากก้าเนื้อ 3K เนื้อทอง โบราณเนื้อชุบเงินโบราณเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับทองแดงมันปูเนื้อสัตตะเนื้อมหาชนวนนะ โอ้โหนี่พิเศษเหรียญแปลกๆเพียบในห่วงเงินก็มีเนื้อข้างล่างก็มีห่วงเงินด้วยนะครับเนื้อทองทิพย์เนื้อชุบเงินพ่นทรายนะครับเนื้อแบล็กโรเดียมเนื้อฉนวนเนื้อทองแดงซาตินทองแดงผิวลุ้งทองแดงผิวส้ม โอ้โหเลขโค้ดไม่เกิน80นะแต่ละรายการนะครับอ้าวมาดูความสวยอีกครั้ง โอ้โหจะสร้าง80ลังเท่านั้นนะเนี่ยโอ้โหสวยดีนะ โอ้โหตอกนำฤกษ์ด้วย โอ้โห ใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับนี่สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อที่เฟซ M สายบุญนะครับหรือ Line ID Super M 6769นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีโชคมีลาภสวัสดีครับ